นะครับพอดีท่านนายกท่านฝากข่าวดีว่าให้ รีแลกซ์สัก10 นาที
ติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุ
สำคัญที่ใจ ถ้าเกิดว่าสันติภายในเกิดขึ้นแล้ว สามัญประจำปี 2564 นี้ ได้สำเร็จประโยชน์ตามที่ปรารถนา
เรียนเชิญนะครับคณะพุทธสมาคมร่วมถวายปัจจัยไทยธรรม และ
สาธุ สาธุ
400นะครับให้ทุกท่านสาธุพร้อมกันนะครับสาธุนะครับ
พัฒนา พุทธสมาคม จังหวัดสมุทรปราการ และพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประชุมจึงเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญนะครับแต่เดิมนั้นครับซึ่งก็ถือว่า เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับขณะที่เข้ามาสู่พุทธสมาคมใหม่เป็น สมาคมที่ว่าไม่ได้มีเงินมากมายนะครับเงินเรามีแค่ เรื่องใหญ่โตนะครับแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่า แผนกการเงินนะครับแล้วก็ท่านเสวกนะครับ ผมขอ ไปสู่วาระที่สองนะครับที่เราได้ จะรับรองกันตอนนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะ ดำเนินการประชุมตามข้อบังคับพุทธสมาคมนะครับ ก็ได้แจ้งการดำเนินที่สองรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะครับที่ประชุมไม่มีข้อแก้ไขนะซึ่งได้แจ้งในที่ประชุมครั้งที่แล้วถ้าหากว่า มีตรงไหนนะครับท่านจะเพิ่มเติมก็เลือกนะครับให้เป็นกรรมการมูลนิธินะครับก็ มีทั้งหมด9ท่านนะครับ ทางหน่วยงานราชการนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องทะเบียนของมูลนิธิไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้นะครับจึงมีวาระ อยู่ว่ามติที่ประชุมรับรองรายงานการประชุมด้วยครับเชิญครับ เชิญไป คร่าวๆนะครับ วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับส่วนของพุทธสมาคมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้ไปสาธิตการ คมนะครับพุทธสมาคมเรานะครับได้ ร่วมบริจาคเงินนนท์นะครับจิรัตถิโกนะครับ ที่ลงมาเมื่อกี้นะครับท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นเงิน 18,300 บาทนะครับแล้วก็วันที่3จากทางหน่วยงานราชการของจังหวัดนะครับที่ได้ เห็นความสำคัญของ